สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าไอ้เจ้าคลิป เอ ไอ เนี่ย มันมีต้นกำเนิดมาจากไหน แล้วขั้นตอนการสร้างเนี่ย เขาทำกันยังไง ไปชมกันครับ
มีหลายสำนักข่าวที่ลงข่าวนี้ไว้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผมต้องขออนุญาตเจ้าของข่าว และเจ้าของรูปและคนในรูป เพราะอาจมีคนนำข้อมูลมาทำให้เสียชื่อเสียงได้ ผมเลยต้องออกมาชี้แจง หนึ่ง. ก๊อปปี้รูปมา สอง. ลบคนอื่นออกด้วย เอ ไอ สาม. กลับด้านรูป สี่. นำรูปที่แต่งเสร็จแล้วมาสร้างเป็นวิดีโอด้วย เอ ไอ
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม ของผมสมจริงกว่าไหม คือ เอ ไอ อ่ะมันดูไม่ยาก คือในคลิปนะนะ เราสังเกตง่ายๆเลย ไอ้ที่คนเสื้อฟ้าเขาใช้มันเป็นเหมือนคาดนะครับ มันเหมือนมือเสือเนี่ย เอาไว้เหมือนเหมือนตะกาว เอาไว้เกี่ยข้าวได้ แต่ในคลิปอะ เอ ไอ มันทำให้ตากข้าว ตากข้าวแทนแล้วคนอ่ะ ก็ใจเย็นเกินครับ คือความสมเหตุสมผลมันไม่มี แล้วในมือซ้ายน่ะเขาถือเหมือนกิ่งไม้หรืออะไรอยู่ก็ไม่รู้ แต่พอถึงเวลาโกยข้าวอ่ะ สิ่งนั้นหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วคนปกติอ่ะ เขาต้องยืนเหนือลมครับ ถ้าไปยืนอย่างนั้นนะ สำลักควันตาย แล้วยิ่งควันที่ไหม้จากพลีที่เป็นพลาสติกด้วย เหม็นแย่เลย ซึ่งมันสวนทางกับความเป็นจริงไง เดี๋ยวไปดูคลิปผมว่าทำได้เนียนกว่าไหม สมเหตุสมผลกว่าอีก แล้วท่านผู้ชมคิดดูนะ เพจพวกนี้ข่าวตั้งแต่ปีหกสองอะ เอามาตัดต่อ เพื่อพอถึงหน้าหน้านาปีเนี่ย ทำเพื่ออะไรอะครับ เอามาสร้างกระแสปั่นกระแส เรียกให้คนเข้ามาด่าชาวนา เพราะมันได้ยอดวิวดีอะไรที่มันเป็นดราม่าเนี่ย คนชอบคนไทยอะ ด่าไม่ยั้งอะด่าฉ่ำอะ ยอดเยอะ ยอดวิวเยอะ ยอดกดถูกใจเยอะ คอมเมนต์เยอะ แชร์เยอะ เขาได้เงินเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง ขนาดโพสต์ผมนะ แค่เป็นข้อความเฉยๆอะ ยังได้เงินประมาณนี้แล้วอะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสิบบาท คิดดูว่ายอดวิวสูงๆเขาจะได้เยอะขนาดไหน พวกคุณเน่ะเป็นเหยื่อของโซเชียล เปรียบเสมือนพวกคุณเน่ะเป็นหนูถีบจักรให้เขาอะ ปั่นเงินให้เขาอะ แล้วเพจพวกเนี้ย ทั้งๆที่รู้นะ ว่ามันเป็นข้อมูลเท็จอะ แต่ก็ไม่ยอมลบ นี่คืออะไรครับ เขาจงใจใช่ไหม คือผมเข้าใจนะ ว่าชาวนาตากข้าวน่ะ มันผิดกฎหมาย แต่ในส่วนตัวผมอะ ผมเอาจรรยาบรรณความเป็นมนุษย์ เหนือกว่ากฎหมายครับ ผมเลือกที่จะแบ่งปัน ช่วยเหลือ อะไรเล็กๆน้อยๆมองข้ามได้ก็มองข้ามไปครับ คนที่มันมีปัญหาคือคนไม่ถูกกัน เนี่ยที่เราใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเนี้ย มันไม่มีอะไรหรอกครับที่ทำถูกกฎหมายเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ คนเราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง บางทีมันก็จะเห็นแก่ตัวมากเกินไปนะ แบบ เอะอะอะไรก็ เฮ้ย ผิดกฎหมายนะ แจ้งความฟ้องอะไรเงี้ย ทั้งๆที่เรื่องนั้นนะมันไม่ได้ มันไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงเราเลย เราช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆได้ คนเราพึ่งพาอาศัยกันน่ะ ถ้าเราไม่เอาใครเลยเนี่ย มันก็ มันจะอยู่ร่วมกับสังคมยากนะ คนที่ไม่เอาใครอ่ะ
ผมไม่สนับสนุนให้ทำผิดกฎหมายร้ายแรง แต่ผมมองว่าอะไรที่พอจะรับได้ก็รับ และถ้าอะไรที่มันมากเกินไป ผมก็รับไม่ได้เหมือนกัน ให้มองว่าอะไรสำคัญกว่ากัน และที่สำคัญ ผมไม่เคยตากข้าวบนถนนจำกันไว้ด้วย ชาวนาตากข้าวบนถนนผิดก็จริง แต่อย่ายกความผิดของชาวนามาเพื่อกลบเกลื่อนความผิดที่ตัวเองสร้างขึ้น เพราะเห็นแก่ตัว ที่หลอกให้ข้อมูลเท็จกับผู้อื่น เพื่อหวังผลประโยชน์จากยอดวิว ใครมันหนักกว่ากัน คิดเอา
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ